ครับ สังเกตเลยนะครับเนี่ยผู้หญิงนะครับเดินจากรถมาแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นผู้ชายเดินตามมาวิ่งหนีครับโอ้โห รถบัสนี่ถอยครับผมถอยครับขณะที่มอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหลังก็หลายคันอยู่นี่เนี่ยมาแล้วมาแล้วครับผมโอ้โห
แอนลีนมอฟแม็กซ์มากกว่าแคลเซียมสูงมีโปรตีนคอลลาเจน คอลเกต
ล็อก ล็อก ล็อกไม่ให้เลอะเหมือนโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ มีแผ่นอกกระชับ สาม มิติ ลงล็อกพอดีกับร่องก้น ไม่ไหลไปด้านหลัง
โซฟีหลับสนิทตลอดคืน
ได้แล้วครับ
นี่ค่าใช้จ่ายของคนเดือนที่แล้วค่ะ
นี่ค่ะ ครีมขจัดขน
Can I have a taste of your ice cream? Can I lick the crumbs from your table? Can you hear those people behind me? No, mind your own business. Why don't you mind your own business?
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตพิสูจน์แล้วว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หก ปีซ้อน สบู่เบนเน็ตบุ๋มยืนยันดีจริงทุกสูตรค่ะ
การรวมตัวกันของโลตัสและเบนโตจนกลายมาเป็นโลตัสขนมรูปน่องไก่ ราดด้วยซอสเผ็ดจากเบนโต กรอบเด็ดเผ็ดซี้ด
อร่อย
โลตัสขนมรูปน่องไก่สองรสชาติใหม่ท้าให้ลอง
ชมจะมาแนะนำโปรตีน เอ ทู จากวัวสายพันธุ์ดั้งเดิมตามธรรมชาติ ใหม่ Enfagrow A plus ทู My Pro มีส่วนประกอบของนมผงขาดมันเนยที่มีโปรตีน เอ ทู และมี เอ็ม เอฟ จี เอ็ม ดี เอช เอ ลูกดื่มแล้วดีก็มีแต่ได้กับได้ Enfagrow A plus ทู My Pro
วันที่เขาตั้งคำถามว่าคนอย่างเราจะเป็นที่พึ่งให้ใครได้ แต่เราก็ยังยิ้ม ยิ้มสู้เพราะสิ่งที่เราสูญเสียมันน้อยนิดมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่เราทำได้
แค่เท่านี้ ที่ใจ
ชอบชีวิตแบบไหน เอฟ ดับเบิลยู ดี ก็ดูแลให้ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิต
เหมือนมีมือจิบไม่ไม่ไม่จิบจับอะไรก็ต้นตรงเล็กไม่ไม่ไม่ แค่ใช้ปุ๋ยทิพย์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 ปุ๋ย
อ้อยต้นใหญ่ๆไม่ได้หลอกกันปุ๋ยทิพย์เพื่อเกษตรกรช่างคิด
อากาศร้อนเหนียวตัวใช้นี่แป้งเย็น Protex Lavender Ice Freeze หอมกลิ่นลาเวนเดอร์แห้งสบายตัวเย็นสุดขั้ว ใหม่แป้งเย็น Protex Lavender Ice Freeze มาพร้อมสบู่และครีมอาบน้ำ
แบรนด์รู้ว่าทุกคนต้องเคยเจอกับ moment แบบนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแรง
เสร็จแล้ว
เรียบร้อย ลองเลย
จะตอนไหนเจมก็โชว์ฟันขาวมั่นใจ ใหม่ Oral-B ทรี ดี White ยาสีฟันสูตรฟันขาว มี Micro Polisher ช่วยขจัดคราบให้ฟันดูขาวขึ้นใน สอง สัปดาห์ พร้อมป้องกันคราบใหม่ ยาสีฟัน Oral-B ทรี ดี White
โค้กไม่มีน้ำตาลสูตรใหม่ อร่อยซ่า สูตรใหม่ เลยอร่อยซ่า ใช่กว่าเดิม
I need to try it first.
ลองเลย
นัชชา and the Gang อาทิตย์นี้
วันนี้เราจะมาทำภารกิจปาท่องโก๋
รอชม รอชิมปาท่องโก๋ในแบบของนัชชา and the Gang
พุทธจำได้หมดเลยไม่มีพลาดแน่นอนครับ อย่างแรกคืออะไร แป้งสาลีหนึ่งกิโลกรัมอันไหนแป้งสาลีอ่ะ อันนี้เยอะๆอ่ะชัวร์เปล่าพุทธจำได้พร้อมต้องเชื่อพุทธสิทำดีก็ดีทั้งคู่ ถ้าพังก็พังทั้งคู่ ต่อครับเบกกิ้งโซดาอันนี้ใช่เปล่า ใช่ เอ่อเป็นคอควายอ่ะ แล้วก็ช้อนชาน่านน่านน่านบอกว่าจำได้นี่ก็จำไม่ได้นะเนี่ยฟอมถามเยอะมันก็ยิ่งงงและลืมเลยครับ
อาทิตย์นี้แปดโมงสามสิบนาทีที่นี่ที่เดียว
ผงฟูสองช้อนโต๊ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องล่อนเจเจเทใส่สิเทใส่ เจนี่ไม่ฟังเลย นั่นไงโว้เนี่ย มันเป็นเพราะเจเจนี่แหละ
รวมความฮาตามสไตล์โป้งชึ่งกับเหล่าซุปตาที่รวมตัวกันมาสร้างเสียงหัวเราะ
ไม่ต้องห้ามมันเดตัวให้เอียมแล้ว
เวลาพูดต้องให้อักขระชัดเจน
เรียนพี่น้องประชาชนที่รักทุกคน
มีดบาดได้ไหม
เสาร์นี้สี่โมงเย็นใน
โป้งชึ่งโชว์
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเป็นได้ทุกอย่างจนเป็นต้นแบบให้ใครบางคน แต่คุณทำได้ด้วย Ford Everest Sport ซื้อวันนี้รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน สิบ ปี ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โลตัส ผลิตภัณฑ์แชมพู Head and Shoulder ช่วงกล้องส่องเสียว
ช่วงนี้เป็นช่วงของกล้องส่องเสียวครับคลิปแรก